กดไลค์กดแชร์ได้นะคะทุกท่าน สามเณรฟอร์ดและน้องใบบุญนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่นิดได้นะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุสาธุค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางเฟซเฟซบุ๊กนะคะ ทาง TikTok นะคะ สามารถติดตามแม่นิดได้ที่ช่องสีฟ้าอีกหนึ่งช่องนะคะ เป็นช่องแม่นิดแม่น้องใบบุญช่องจริงคนติดตามสองแสนขึ้นนะคะทุกท่าน ระวังมิจฉาชีพนะคะ ฝากกดติดตาม